สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านและท่านผู้ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีใหม่นี้นะครับ เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงก็จะให้เป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย VIP นะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ สำหรับรอบที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ผลของรอบที่แล้วนะครับ เฉพาะกิจออก 096 57 นะครับ เข้าไปที่ 69 ตัวกลับนะครับ ของชุดเด่น แล้วก็เข้า 57 เข้า 75 ตัวกลับนะครับ ของชุดรอง พิเศษออก 47 เข้าชุดเด่น 47 ตัวตรงนะครับ ปกติออก 406 52 เด่นรูดวิ่ง 6 กับ 4 นะครับ 4 เป็นหลักร้อย แต่ไม่มี 0660 ที่แอดตัดให้นะครับ VIP ออก 973 65 เข้า 73 บนนะครับ ตัวตรง แล้วเข้า 65 ตัวตรงครับ และ 65 ก็จะเป็นชุดเด่นที่สุดที่แอดตัดให้นะครับ ใน 4 ชุดเด่น เมื่อวานเข้ามา 5 รอบนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางหวยฮานอยของวันที่ 4 มกราคม 2568 นะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 4 มกราคม 2568 แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เด่นรูดวิ่ง 7 5 3 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 7 ชุดเด่นของหลัก 7 ก็จะมี จะตัดให้หลักละ 5 ตัวนะครับ ชุดเด่นของหลัก 7 ก็จะมี 70 71 73 75 77 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 5 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ อย่าทำให้ตัวเองลำบาก ชุดเด่นของหลัก 5 ก็จะมี 50 51 53 55 59 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรอง ชุดรองหลัก 3 ก็จะมี ชุดรองหลัก 3 ก็จะมี 30 31 33 34 38 นะครับ เราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลังดู ตารางวันกับสถิติก็จะมี 157 390 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ จะเป็น 4 ชุดเด่นนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 651 471 438 175 จะเป็นตัวเด่นที่สุดที่แอดจัดให้นะครับ 4 ชุดเด่นนี้ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ